ทำนายดวงเมืองปี 2566 3 โหรดังพูดตรงกัน เรื่องธุรกิจสีเทา การสูญเสียบุคคลสำคัญ ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น บ้านเมืองปั่นป่วน พร้อมรับมือกับโรคระบาด ก่อนที่จะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เปิดชะตาปีเถาะบ้านเมืองปั่นป่วนร้อนแรง เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนขั้ว ผู้นำไม่ดี โควิด-19 ยังคงอยู่ หมอดูเตือน ระวังเรื่องสูญเสียบุคคลสำคัญ คอร์รัปชัน ธุรกิจสีเทาเพียบ วันซ้ำรอยปี 47 การเมืองป่วน มหาวิปโยค มีทั้งดีและไม่ดี ประการแรกพระราหูกำลังโคจร ตรงราศีเมษจนกระทั่งมาถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 พระราหูจะให้โทษมากกว่าให้คุณ และราหูเกิดมาทับลัคนาเมือง และทับพระอาทิตย์ ซึ่งพระอาทิตย์หมายถึงบุคคลสำคัญ เป็นเจ้าเรือนคุณของดวงเมือง ฉะนั้นทำให้พระอาทิตย์หม่นหมอง เสียหาย และพระราหูก็ครอบงำดวงเมืองทำให้สิ่งที่ไม่ดี ธุรกิจสีเทาๆ หรือผู้มีอิทธิพลจะครอบคลุมชะตาเมือง จนกว่าพระราหูจะย้ายออกไป ถึงแม้ว่าราหูจะย้ายออกไป จากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน บ้านเมืองน่าจะค่อยๆดีขึ้น อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ กล่าวว่าถึงอนาคตของดวงเมืองประเทศไทยในปี 2566 ก็ถือว่าภาพรวมนั้นยังคงหนักหน่วงหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองที่ส่อเค้าความรุนแรง รวมถึงในด้านโรคระบาดที่ยังระบาดหนัก ดาวเคราะห์มีหลายดวง บางดวงก็ให้คุณ บางดวงก็ให้โทษ แต่สำหรับราหูจะเป็นด้านให้โทษ พระราหูจะมีวงรอบการโคจร 18 ปี ที่จะมาอยู่ในราศีเมษหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็เอา 18 ปี ลบ 2565 ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นปี 2547 เป็นวงรอบของพระราหู ปี 47 ก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น ทางการเมืองก็ปั่นป่วนวุ่นวาย ทางด้านภัยพิบัติก็มีเหตุการณ์ทะเลที่ใกล้เกาะสุมาตรา ทำให้เกิดสึนามิในปี 47 ชาวโลกตายเป็นแสน คนไทยตาย 6,000 กว่า และมีการสูญเสียบุคคลสำคัญ เพราะฉะนั้นวงรอบของราหูก็เป็นวงรอบที่กลับมาทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์ในดวงเมืองอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์พวกนี้มันก็วันๆเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะราหูเป็นจอมอสูร เป็นจอมมารฝ่ายร้าย ส่วนพฤหัสบดีเป็นประธานฝ่ายสุเคราะห์ ถือว่าเป็นจอมเทพ เพราะฉะนั้นเกิดดาวสองดวงประชันกันในปีหน้า เพราะฉะนั้นฝ่ายเทพกับฝ่ายมารก็เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นถึงสีดำกับสีขาว ความดีกับความไม่ดี ถ้าเป็นทางการเมืองก็เป็นพรรคฝ่ายเทพกับพรรคฝ่ายมารจะเกิดการผสมกลมกลืน เพราะฉะนั้นพรรคฝ่ายการเมือง ฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบผสมกลมกลืน ฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่จะอยู่แค่นั้น ฝ่ายค้านก็เช่นกัน ก็จะเกิดการผสม อีกฝ่ายก็อาจจะมาอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่ง เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนขั้ว แต่สำหรับประชาชนก็จะได้รู้ได้เปรียบเทียบถึงการเมืองทั้งสองฝ่ายได้ชัดเจนขึ้น เพื่อการตัดสินใจเลือกตั้งในคราวต่อไป สำหรับดวงการเมืองในปีเถาะนั้น ด้านนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติทำนายไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน 66 เป็นต้นไป การเมืองน่าจะรุนแรง เพราะการสวนกันของดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ กับราหูซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ เกิดการเปรียบเทียบ สอดคล้องกับโสรจะนวลอยู่ โหรชื่อดัง นอสตราดามุส เมืองไทย ที่ได้กล่าวถึงดวงเมืองไทยว่า ยังเป็นที่น่าจะมีเหตุการณ์หลายเรื่องที่รุนแรง จัดว่าเป็นปีแห่งมหาวิปโยค เป็นปีค่อนข้างหนัก การเมืองปีหน้า ใครมาเป็นผู้นำคนใหม่ก็ไม่ดี เกิดแตกแยกสามัคคี บางช่วงรวมกันก็เพื่อประโยชน์ รวมทั้งบ่งถึงความยุติธรรมจะค่อยๆถูกกลืนหายไป ผู้มีอำนาจจะหลงระเริง ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเรื่องราวดีๆ ให้ได้เบาใจบ้าง นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ผ่าดวงด้านเศรษฐกิจ พบว่าก็มีทั้งดีและไม่ดี แต่น่าจะดีกว่าช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากดาวพฤหัสบดี โคจรทับลัคนาเมือง ทับพระอาทิตย์ในดวงเมือง พฤหัสบดีกับพระอาทิตย์เป็นคู่มิตร ตามตำราบอกว่าดวงเมืองจะโชคดี ผู้ใหญ่จะให้คุณ เรื่องดีๆก็คือดาวพฤหัสบดีมาทับพระอาทิตย์ก็ถือเป็นดวงเมืองถือว่าให้คุณ และอีกดวงคือดาวเสาร์หลังจากวันที่ 1 มีนาคม 66 ที่เข้าราศีกุมก็ให้คุณ โดยอย่างยิ่งเรื่องโครงการสำคัญที่จะสำเร็จผลเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆที่กระทบต่อคนจำนวนมาก ไม่เพียงแค่นั้นราหูเป็นลาภะหมายถึงด้านรายได้โชคลาภความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการแข่งขันเศรษฐกิจทางการเงินการค้าก็มีมากขึ้น บ้านเมืองจะมีช่องทางในการแสวงหารายได้ แสวงหาลาภเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหา ความขัดแย้งอุปสรรคของดวงเมืองด้วยวิธีกู้หรือวิธีต่างๆ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตั้งแต่ราหูอยู่ในราศีพฤษภเขาก็เรียกว่าราหูพ้นทรัพย์ ราศีอยู่ในราศีเมษก็เรียกว่าอยู่ในราหูพ้นตัว แต่พอมาราศีมีนก็เกิดอาการเมาหมัด เปรียบเทียบเหมือนนักมวยขึ้นชก พอลงจากเวทีก็เมาหมัด เพราะฉะนั้นอาการอย่างนี้ก็จะเป็นไปในปี 66 ถึงปี 67 นอกจากนี้ฟองสนานจามรจันทร์แม่หมอนักวิเคราะห์ดวงชะตาชื่อดังก็ได้เผยคำทำนายถึงสถานการณ์โรคระบาดตลอดไปจนถึงการสูญเสียบุคคลสำคัญ ประชาชนคนเดินดินอยู่ในบรรยากาศอ้อยอิงอยู่กับความทุกข์ใหญ่108ด้วยเรื่องหนี้สินการเจ็บไข้ได้ป่วยเจอเหตุการณ์ใหญ่ให้อกสั่นขวัญแขวนหรือเศร้าระทมวงการดาราคนเด่นดังศิลปินเซเลบทั้งหลายยังอยู่ในบรรยากาศของดวงตกทุกข์ใหญ่จากการพลัดพรากสูญเสียฟืนไฟก๊าซควันระเบิดยังอ้อยอิงรอเกิดรวมทั้งราคาพลังงานยังกดดันวาระออกจากทุกข์ใหญ่ของเมืองเริ่มวันที่1มีนาคม66วันที่1มีนาคม66เป็นต้นไปอุบัติเหตุบาดเจ็บล้มตายเสียหายเป็นหมู่กลุ่มก้อนไม่กระจายเหมือนคราวโควิด -19 ขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนดวงเมืองจะตกมากน้อยบางเหตุการณ์จะเกิดเพราะความย่อหย่อนในกฎเกณฑ์หรือความผิดพลาดของมนุษย์ผสมโรง ส่วนน้ำน้อยกว่าปี 65 แต่พายุที่เข้าลูกจะใหญ่กว่าระวังการซ่องสุมแอบซ่อนเทาๆการเกิดของวิธีการลัทธิใหม่ๆสุดท้ายนี้ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่จะถึงโหรภิญโญได้ฝากย้ำเตือนระวังถึงการโคจรของดาวมฤตยูกับราหูมาทับดวงเมืองที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญรวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บที่จะรุนแรงในช่วงต้นปีในหลักโหราศาสตร์เป็นวิชาความรู้ที่ใช้ในการเตือนภัยเป็นเครื่องมือของการตัดสินใจโหราศาสตร์ศึกษาทีละเรื่องเรื่องของเวลาซึ่งต่อเนื่องกันไม่ขาดสายจากอดีตมาสู่ปัจจุบันจากปัจจุบันสู่อนาคตเพราะโหราศาสตร์ก็สอนว่าถ้าเราทำอดีตดีปัจจุบันมันก็ต้องดีและเมื่อทำปัจจุบันดีอนาคตมันก็ต้องดีอดีตเป็นรากฐานปัจจุบันปัจจุบันก็เป็นรากฐานของอนาคตอนาคตที่ใกล้ๆก็เป็นรากฐานของอนาคตที่ใกล้ๆออกไปถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีหวังว่าอนาคตคงจะดีฉะนั้นหลักโหราศาสตร์ก็สอดคล้องกับหลักศาสนาทำดีก็ได้ดี สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังหากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ